สวัสดีครับเพื่อนๆกลับมาพบกับแม่หมูคิทเช่นกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ วันนี้แม่หมูคิทเช่นมีเมนูที่น่าจะเป็นที่ถูกปากของเพื่อนๆหลายๆท่านนะครับ มานำเสนอกัน นั่นก็คือเมนูซี่โครงหมูอบน้ำผึ้งนะครับ หน้าตาน่ารับประทานใช่ไหมครับนี่ ทำเสร็จแล้วก็จะได้หน้าตาออกมาเป็นแบบนี้นะครับ เดี๋ยวเราไปชมวัตถุดิบแล้วก็กรรมวิธีการทำเมนูนี้กันเลยนะครับ วัตถุดิบนะครับก็มีซี่โครงหมู อันนี้เป็นส่วนของเครื่องปรุงรสแล้วก็ผักนะครับ น้ำผึ้งครับ ซีอิ๊วดำหวาน น้ำมันหอย ซีอิ๊วขาว ผงปรุงรสเกลือ ต้นหอมซอย สามเกลอครับ สำหรับสามเกลอนี่ เดี๋ยวก็มีวิธีการทำมาฝากด้วย แต่ก็เชื่อว่าเพื่อนๆหลายคนก็รู้จักกันดีอยู่แล้วนะครับ เราจะทำเมนูอะไรเราก็ต้องไปหาวัตถุดิบกัน วันนี้พ่อหมีนะครับก็ไปกับแม่หมูเขา ไปหาซื้อซี่โครงหมูนะครับ ซี่โครงหมูเนี่ยถ้าให้เทียบระหว่างแผงตามตลาดทั่วไปกับที่ ห้างนะครับที่เป็นศูนย์การค้านี่ ในห้างจะดูน่ารับประทานกว่า ได้มาแล้วเราก็นำซี่โครงหมูหรือว่ากระดูกหมูเนี่ย มาล้างทำความสะอาดนะครับ ล้างให้สะอาดเอี่ยมกันเลยทีเดียว เพื่อป้องกันสิ่งตกค้างที่ อาจจะติดมากับซี่โครงหมู ล้างเสร็จแล้วน่ารับประทานนะครับเนี่ยพร้อมที่จะนำไป หั่นแล้ว เราก็มาหั่นเป็นชิ้นๆนะครับ หั่นตามข้อของตัวซี่โครงเขา หลังจากหั่นแล้วก็จะได้หน้าตาแบบนี้ เดี๋ยวเรามาเตรียม ซอยต้นหอมนะครับ เอาไว้โรยหน้าหลังจากที่เราทำเสร็จแล้ว อันนี้เป็นส่วนผสมที่ใช้ทำสามเกลอนะครับ ก็มีกระเทียมพริกไทยดำ รากผักชี มาทำสามเกลอกันเลยครับ ขั้นตอนแรกเราก็ใส่รากผักชีแล้วก็พริกไทย ลงไปในครกนะครับ แล้วก็โขลกกัน เพื่อนๆคนไหนไม่ชอบพริกไทยดำก็ใส่ พริกไทยขาวได้ หลังจากนั้นก็ใส่กระเทียมลงไปนะครับ โขลกให้ละเอียดเลยทีเดียว สามเกลอนี่ก็จะ ทำให้อาหารที่เราปรุงเนี่ยออกมาหอมน่าชวนรับประทาน นี่ครับสามเกลอที่โขลกเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเราไปดูวัตถุดิบที่เราใช้ทั้งหมดกันเลยนะครับ ที่จะทำเมนู ซี่โครงหมูอบน้ำผึ้ง เห็นสีเหลืองๆเมื่อสักครู่นั้นนะครับ ก็คือน้ำผึ้งนั่นเอง เพื่อนๆชอบ ยี่ห้อไหนก็เลือกซื้อเอาตามสะดวกได้เลยนะครับ ขั้นตอนแรกเราก็มาหมักซี่โครงหมูกันก่อนใส่ผงปรุงรสแล้วก็เกลือลงไป ตามด้วยน้ำมันหอย หลังจากนั้นก็เป็นซีอิ๊วขาวนะครับ ตามมาติดๆกันด้วยซีอิ๊วดำหวาน เพื่อเพิ่มสีสันนะครับให้กับ ซี่โครงหมูอบน้ำผึ้งนี่ครับน้ำผึ้งใส่ลงไปเลย ใช้วิธีกะเอานะครับไม่มีสูตรที่ตายตัว น้ำผึ้งก็อย่างที่ทราบกันอยู่แล้วว่า ให้ความหวาน เราจะไม่ใช้น้ำตาลทรายเลยนะครับ สำหรับเมนูนี้ หลังจากเราใส่ส่วนผสมลงไปแล้วเราก็ มาคลุกเคล้าให้ส่วนผสมทั้งหมดเนี่ย เข้ากันกับ ในส่วนของตัวซี่โครงหมูของเราที่เราหั่นเตรียมไว้เป็นที่เรียบร้อยแล้ว ขั้นตอนนี้ต้องใจเย็นๆหน่อยนะครับ เพราะว่าเราต้องการให้ ตัวเครื่องปรุงแล้วก็ตัวน้ำผึ้งเนี่ยซึมเข้าไปใน ตัวเนื้อนะครับแล้วก็กระดูก แต่เราทำออกมาแล้วก็ จะอร่อย นี่ครับหลังจากที่เราหมักเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ถ้าจะให้ดีเพื่อนๆก็พักทิ้งไว้สัก สิบห้าหรือยี่สิบ นาทีนะครับ หลังจากนั้นเราก็มาเริ่มทำกันเลย ตั้งกระทะแล้วเราก็ใส่น้ำมันลงไปครับ จากนั้นก็นำสามเกลอที่เราโขลกไว้ ลงมาผัด ผัดด้วยไฟกลางไปเรื่อยๆนะครับอย่าใช้ไฟแรงนะครับ เดี๋ยวจะไหม้ซะก่อน ผัดไปจนกระทั่งสุกและหอมนะครับในส่วนของตัวสามเกลอ ขั้นตอนจากนี้เราก็จะนำเอาซี่โครงหมูนะครับที่เราหมักไว้ ลงมา ใส่ในกระทะของเรา ผัดให้ตัวซี่โครงหมูของเราเข้ากับสามเกลอที่เราผัดไปก่อนหน้านี้ เพื่อนๆต้อง ผัดให้เข้ากันนะครับ จะทำให้ตัวสามเกลอเนี่ย เข้ากับตัวซี่โครงหมูหมักของเรา ไม่ต้องใจร้อนนะครับค่อยๆผัดไปเรื่อยๆ เมนูนี้ก็เป็นอีก เมนูหนึ่งนะครับที่ หารับประทาน ไม่ง่าย เพราะฉะนั้นถ้าเราอยากรับประทาน แนะนำว่าให้ทำทาน เอง จะดีที่สุด ใส่น้ำล้างครกลงนะครับ น้ำล้างครกก็ที่เราโขลกสามเกลอนั่นเอง อาหารหลายๆชนิดนะครับของอาหารไทยเราเนี่ย การใส่น้ำล้างครกนี่ก็ จะเป็นอีกกลเม็ดเคล็ดลับหนึ่งที่ทำให้รสชาติอาหารออกมาอร่อย เมื่อสักครู่นี้แม่หมูเขาก็เติม น้ำลงไปเพิ่มนะครับน้ำเปล่า หลังจากนั้นเราก็ปิดฝานะครับ อบทิ้งไว้นะครับให้เดือด เดี๋ยวเรามาเปิดลองเทสดูนะครับ นี่ครับเริ่มเดือดแล้ว จะเห็นว่าน้ำนะครับเริ่มงวดลงไปแล้ว ที่เราต้องใช้เวลาอบนานแล้วก็ให้ น้ำมันงวดเนี่ย เราก็ต้องการที่จะทำให้ ตัวเครื่องปรุงส่วนผสมต่างๆเนี่ยมันซึมเข้าไปในตัวซี่โครงหมูของเรานะครับ ที่สำคัญการที่เราอบไปพร้อมกับน้ำเนี่ยจะทำให้ตัวกระดูกร่อนออกมา ง่ายต่อการรับประทาน ชิมรสนะครับ ขาดเหลือรสชาติอะไรเพื่อนๆก็ใส่ไป อันนี้แม่หมูบอกว่าพอดีเป๊ะ หลังจากเราอบเสร็จแล้วนะครับเราก็นำมาโรยหน้าด้วยต้นหอมซอย เพื่อนๆจะเห็นเลยนะครับว่า มีน้ำเหลือแค่คลุกคลิกเท่านั้น แค่นี้ก็พร้อมเสิร์ฟความอร่อยแล้วนะครับ หน้าตาก็จะออกมาประมาณนี้นะครับ ในส่วนของ เมนูซี่โครงหมูอบน้ำผึ้ง จะทานเล่นก็ได้นะครับ แต่แนะนำให้ทานเป็นกับข้าวดีที่สุด ก็ขอขอบคุณเพื่อนๆนะครับที่ติดตามรับชม คลิปนี้นะครับของแม่หมูคิทเช่น ยังไงก็ฝากเพื่อนๆนะครับ ช่วยเป็นกำลังใจให้กับแม่หมูคิทเช่นด้วยกัน กดไลค์กดแชร์นะครับกดติดตามแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเตือนเอาไว้ด้วยเพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่ของแม่หมูนะครับ แม่หมูนี่ก็จะทำสัปดาห์ละสามเมนูนะครับคืออังคารพฤหัสและก็เสาร์ วันนี้ขอขอบคุณเพื่อนๆนะครับที่เข้ามารับชม ลากันไปก่อน สวัสดีครับ